วันนี้ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะเพราะว่าในมุมหนึ่งของการที่จะนำเสนอข่าวนี้ช่วงแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูสับสนแต่ว่าดิฉันจะพยายามเล่าให้คุณผู้ชมได้เข้าใจคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยตอนแรกมันเหมือนจะมาจากเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เรียกมาเคลียร์กันแต่ว่าคนที่มาเคลียร์สุดท้ายถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะคะเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เล่าเหตุการณ์ปกติแล้วไปไปมาๆก็คืออยู่ดีๆก็ เข้ามาทำร้ายเลย
อืมก็คือคนแทงอะรู้จักด้วย
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
รู้จักกันไม่รู้จักกันด้วยอ๋อไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อืม
น้อง
อันนี้คือมานี่เพื่อจะมาเคลียร์กับเขา
ไม่ได้มาเคลียร์กับพี่ก็เขาบอกว่าถ้าพวกมึงบอกไม่ได้เอาไปอะไรพวกมึงก็มามึงบริสุทธิ์ใจมึงก็มา
คืออย่างนี้นะคะช่วงแรกของข่าวนี้เนี่ยก็เล่นเอาผู้สื่อข่าวของเราสับสนอยู่พอสมควรเพราะว่าเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเรื่องของอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบนท้องถนนแล้วฝั่งคู่กรณีเนี่ยมีการโทรไปบอกอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าทรัพย์สินของเขาสูญหายถ้าคุณบริสุทธิ์ใจเนี่ยมาเคลียร์กันค่ะแต่ปรากฏว่าพอมาเคลียร์ปั๊บกลายเป็นว่าถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวนะคะคุณอภิเอกลงพื้นที่ไปเลยค่ะก็เลยได้คำตอบมากลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาอย่างนี้นะคะสรุปก็คือว่ามันเริ่มมาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาไปหาเพื่อนที่ย่านสุขสวัสดิ์ทีนี้พอเสร็จธุระแล้วก็เลยขอติดรถแม่ของเพื่อนเนี่ยจะกลับบ้านย่านบางพลีระหว่างเดินทางออกมาค่ะเกิดอุบัติเหตุรถของคุณแม่เนี่ยไปเฉี่ยวชนกับรถคันอื่นก็เลยทำให้สามีภรรยาคู่นี้เขาบอกถ้าอย่างนั้นแม่อาจจะต้องเคลียร์กับคู่กรณีใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเขาเรียกแท็กซี่กลับบ้านก่อนก็ได้แต่ปรากฏว่าเช้าเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนโทรมาบอกว่าเธอของในรถแม่ฉันหายเธอสองคนเอาไปหรือเปล่าปรากฏว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็บอกไม่ได้เอาไปเอาอย่างนี้ถ้าบริสุทธิ์ใจมาเคลียร์กันก็เลยมีการนัดมาเคลียร์นะคะซึ่งทางสามีภรรยาคู่นี้ก็บอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาลงจากรถไปเนี่ยเขาเอาไปแค่ผลไม้ที่เขาซื้อมาอย่างเดียวไม่ได้หยิบอะไรอย่างอื่นลงไปจากรถเลยแต่ปรากฏอีกฝ่ายไม่เชื่อก็เลยลงมือรุมทำร้ายจนต้องพากันหนีเอาชีวิตรอดค่ะ
เขาแทงเราทำไมตอนนั้น
เออทำไม คุย
ก็เขาบอกว่า ไม่รู้อ่ะ แต่ของหายอ่ะต้องมีคนรับผิดชอบ
เออ
หนูก็เลยบอกว่า เอ้าแล้วจะให้รับผิดชอบยังไงก็ในเมื่อมันไม่ได้เอาไปอ่ะ เราก็พูดไปแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่ามึงทำไมเขาตุ้มตุ้มตุ้มเลย
เขาไม่พอใจที่เราไปเถียงเขา ก็เลยแทงแฟน
แล้วหนูผิดอะไรอ่ะ
เออ
หนูไม่ผิดอะไรอ่ะแล้วหนูมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ทันที
ก็ต้องว่ากันไปละค่ะ เดี๋ยวตำรวจก็จะไปสืบสวนต่อนะคะ แต่ว่าทางฝั่งของภรรยาผู้บาดเจ็บเอง ตอนนี้เธอบอกว่ากลัวมากๆเลยเนี่ยคือสามีก็เจ็บแบบนี้อาการค่อนข้างสาหัสนะ เพราะว่าถูกแทงเข้าไปเนี่ยมีลมรั่วในเยื่อหุ้มปอด แล้วแถมสามีก็ยังเป็นซึมเศร้าด้วย ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เธอบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว เดี๋ยวรอให้ตำรวจสน.บางมดเนี่ยนะคะ เรียกตัวไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใจเย็นๆนะคุณผู้ชมเกิดปัญหาอะไรก็สอบถามกันดีๆ มันจะได้ไม่มาจบกันแบบนี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ